สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมา เป็นแนวทางนะครับ เจอหลัง 5 นะครับผม ก็เป็นแนวทางสำหรับ การเล่นใหม่ อันนี้ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ไปชมกันเลย ว่าเจอหลัง 5 นี่ จะเล่นแบบไหนครับ อันนี้เป็นสไตล์ผมนะครับ ก็ถ้าดีก็ เล่นกันได้นะครับ อ้าว ไปครับเกมเริ่ม ก็ไปครับส่งไปครับ ส่วนตัวว่าผมจะเล่นออกข้างนะครับ ถ้าเจอหลังห้านี่อาศัยเปิดหม่ง ถ้ามีช่องเราก็ค่อยเจาะไปครับ จังหวะนี้เปิดไปครับ ค่อยๆไป เห็นไหมครับ ผมก็จะดูมาเปิดอย่างเดียว ถ้าใครบังคับหลังห้าไม่เป็นนี่ถือว่า อันตรายนะ ไปครับ ตั้งสมาธินิดนึงครับ จังหวะนี้หลุดแล้ว ติดครับ จะเอาโดนโยกยิงเรียบร้อยครับ เกือบไป หลังห้านี่ก็จะมีจุดเด่นก็คือ โต้กลับนะครับ เราก็ใจเย็นครับ จังหวะไหนได้เราก็ไปครับ ไปครับส่งไป ก็สไตล์ผมไม่จะเล่นออกข้างนะครับ เป็นสไตล์ใครสไตล์มัน เวลาเจอหลังห้าผมก็จะเล่นออกข้าง หรือว่าใช้ได้เป็นบางแมตช์หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ว่าผมก็เล่นออกข้างตลอด อาศัยเปิด หาปีกจี๊ดๆเปิดครับไปครับจังหวะนี้ เปิดครับ ซากะ เรียบร้อยครับวิลเลียม นี่ครับ เป็น แนวทางแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเจอหลังห้าผมก็เล่นเปิดหม่ง ใครจะว่ายังไงก็ว่านะครับ รับไม่ได้เองนะครับ โทษเราไม่ได้ ไปครับ ส่งไป เราก็ขึงๆค่อยๆครับ เห็นไหมครับ ปีกหลุดอีกแล้วครับ ถ้าใครบังคับไม่เป็นนี่หลุดแน่นอนครับหลัง ส่งไป โอ้โห ติด ไปครับ เปิดอย่างเดียวครับโจมตีทางด้านข้าง นี่ครับ หลังเนี่ยโต้กลับของเขาครับ ต้องระวังนะครับ ไปครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ไปค่อยๆเล่นนะ โยนไป ออกข้างเดียวครับ หลังห้านี่ ประมาณครึ่งสนามครับ เขาน่าจะอยู่ตรงกลางกันหมด จากที่ผมสังเกตมานะครับ นี่ครับ แต่ต้องระวังลูกสวนกลับให้ดีนะครับ ส่วนมากเขาเล่นหลังห้านี่เขาจะต่อบอลตรงกลาง เราก็ไม่ต้องไปกันข้างนะครับ สบายๆครับ ถ้าใครรับไม่เป็นนี่หลังห้าหรือหลุดนะครับ เราออกข้างครับ ถ้ามีจังหวะแทงกลางก็วันทูครับ หลุดเรียบร้อยครับ วันนี้บิลเลียม ยิง นิ่มๆครับ โอ้โห หลังห้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครเล่นหลังห้าเก่งๆก็เจาะยากครับ แต่ว่าคนนี้เขาส่วนมากเขาจะเจาะข้างในครับ ผมดูก็ดูออกครับ ต้องอ่านสไตล์การเล่นเขาด้วยนะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับ ผมจะเล่นบัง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 วิลเลียมยิงไป2แล้ว ถือว่าเป็นตัวจี๊ดอีกตัวนึงครับ ที่ผมชอบเล่นครับตัวนี้ โอ้โห เข้าพอร์ตนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่าครับ เห็นไหมหลังห้า ถ้าใครบังคับไม่เป็นนี่ถือว่าบังคับยากอยู่นะ กองหลังนี่จะวิ่งมั่วครับ แต่ส่วนตัวผมนี่ผมไม่ค่อยถนัดเลยครับ เห็นไหมครับ ปีกเขายกขึ้นแล้ว อย่างนี้ก็จะเป็น เขาจะดันขึ้นสูงครับ ปรับปีก ปรับปีก อันนี้เราก็มาสอดส่องดูแผนเขาครับส่งครับ เพื่อมาเปิดข้างนี่เห็นไหมครับ เราต้องเจาะข้างอย่างเดียวครับ เนี่ยมีโอกาสโหม่งอย่างเดียวครับ ใจเย็นครับ โดนโต้กลับนี่หลุดแน่นอนครับหลังห้า เรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ไปครับ ส่งไปเข้ากลาง โอ้โหโดนสกัด โดนโต้กลับแล้วครับ เห็นไหม สไตล์ใครสไตล์มันครับ เขาเน้นเจาะกลาง เราก็ต้องกั้งกลางดีๆครับ โอ้โห จังหวะนี้หลุดแล้วครับ แม่ หมดเวลาครับ ใจเย็นนะครับ พากไปด้วยเล่นไปด้วยนี่ ลำบากจัดเลยนะครับ แต่ว่าเป็นแนวทางในการเจอหลังห้าแล้วกันนะ แนวทางนะครับ อันนี้เป็นสเต็ปของผมนะครับ ส่วนตัว ถ้าของใครมีเจาะแบบไหนก็แนะนำกันได้นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ นี่ครับโดนจนได้ครับ พูดเยอะไปหน่อยครับ ขอตั้งใจเล่นนิดนึงครับ ไปครับ ส่งริมครับ ซาก้าครับ เขาเริ่มจะหันมาดักข้างได้แล้วครับ เราก็ หาเจาะที่อื่นครับ เราโดนนะครับช่วงนี้ กันดีๆครับ ใจเย็นครับ เขารีบยิงไปหน่อยครับ ไปครับ วิลเลียม บังครับ เราบังไปแล้วครับ ล็อกเข้าใน โอ้โห ฟาวหรือเปล่า ไม่ฟาว ส่งไปครับ ฝั่งนู้นหลุดครับ ดูครับ โอ้โห ติดคาร์ลอส เห็นไหมครับ คาร์ลอสเขาเข้าในครับ ถ้าเป็น fix counter นี่หลังห้ายังไงก็ตายอยู่ดีครับ ถ้าใครเล่น เพราะว่า เวลารับนี่เขาจะหุบเข้ามาข้างใน
The attendance for this match was 71,898.
ไปครับ คุกคิกคุกคิกครับ ไปครับ ซาก้า แทงไป ไปต่อ หลุดแล้วกลาง โดนไป เปิดซาก้า เรียบร้อยครับ ลูกนี้ โอ้โห เป็นไงครับ นี่คือสไตล์ของผมนะครับ ในการเจาะหลังห้า ก็ แบบนี้นะครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ อย่าเพิ่งประมาทนะครับ
Number 14. Substitution.
ดักครับ นะครับ เขาจะส่งกลางอย่างเดียวครับ สไตล์ของเขานะครับ อ๋อ นี่ลั่นไปหน่อยครับ ค่อยๆไปครับ ผมก็ ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่ว่า พอเล่น ได้นิดหน่อยนะครับ เผื่อมีประโยชน์ครับในการเจาะ เห็นว่า บ่นเจาะหลังห้ายังไงยังไง ก็นี้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ <coughs> ขอตั้งใจเล่นแป๊บนึงครับ เดี๋ยวโดนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปครับ วันทูครับ ยิง โอ้โห แต่ยาวไป แต่ก็ยังยิงได้ครับตอเรส เราก็สลับกันบ้างครับ เดี๋ยวออกข้าง เดี๋ยวตรงกลางครับ อ้าว อย่าบอกนะครับ ออกไปเลย ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็ใครต้องการเทคนิคอะไรก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้ครับ สอบถามได้ครับ หรือมีแนวทางในการทำแผนยังไงก็แนะนำกันได้นะครับ ขอบคุณครับ